พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่หกสิบเก้า เรื่อง พรรษาที่สี่สิบห้า เส้นทางสู่ปรินิพพาน พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จดำเนินถึงหมู่บ้านเวลุวคาม พระพุทธองค์ ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าพวกเธอ จงไปจำพรรษา ยังเสนาสนะที่มีเพื่อนพรหมจรรย์โดยรอบกรุงเวสาลีเถิด ส่วนเราตถาคต จะเข้าจำพรรษาในหมู่บ้านเวลุวคามนี้ อรรถกถากล่าวว่า เพราะรอบกรุงเวสาลี มีเสนาสนะมากภิกษาก็หาได้ง่ายกว่าในเวลุวคามทั้งนี้เพื่อความผาสุกของภิกษุทั้งหลาย อรรถกถา มหาปรินิพพานสูตรหน้า สามร้อยเจ็ดสิบแปดและชินมหานิทานหน้าสองร้อยสิบเก้ากล่าวว่า เหตุที่พระพุทธองค์ตรัสเช่นนี้เพราะทรงพิจารณาเห็นว่าพระองค์ จะมีพระชนอยู่ได้เพียงสิบเดือนก็จักปรินิพพาน หากภิกษุเหล่านี้ไปอยู่ไกล ก็จะไม่ทันเห็นพระองค์ในเวลาปรินิพพาน เมื่อเป็นเช่นนั้น ภิกษุทั้งหลายจะพึงเดือดร้อนว่า พระบรมศาสดาเมื่อจะปรินิพพานไม่เตือนสติพวกเราเลย แต่ถ้าภิกษุอยู่จำพรรษารอบกรุงเวสาลี ก็ยังมีโอกาสที่จะมารับฟังโอวาทของพระองค์ได้เดือนละแปดครั้ง ด้วยเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงให้ภิกษุทั้งหลายไปจำพรรษากับเพื่อนพรหมจรรย์ดังกล่าว ภิกษุเหล่านั้นรับทราบพระดำรัสแล้ว และเข้าใจประสงค์ดังนั้นแล้ว ต่างพากันไปจำพรรษาตามเสนาสนะของสหธรรมิก รอบกรุงเวสาลี ส่วนพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าจำพรรษาณหมู่บ้านเวลุวคามนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเข้าจำพรรษาแล้วทรงประชวรหนักใกล้จะสิ้นพระชนม์ แต่พระองค์ทรงมีพระสติสัมปชัญญะอดกลั้นเวทนานั้น ด้วยพระดำริว่าการที่เราจะไม่บอกลาภิกษุสงฆ์ และผู้ที่เป็นอุปถากรปรินิพพาน เป็นการไม่สมควร จึงทรงเข้าสมาบัติ ข่มเวทนาขับไล่พระโรคาพาธให้สงบ ท้าวสักกะเทวราช ทราบความอาพาธของพระบรมศาสดาได้ลงมาเฝ้า ถวายบังคมแล้วนวดพระบาทพระพุทธองค์ด้วยพระหัตถ์ทั้งสอง ครั้นพระพุทธองค์ตรัสถาม ก็กราบทูลว่า ข้าพระองค์คือท้าวสักกะมาเพื่อบำรุงพระองค์ผู้ประชวรพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสว่า กลิ่นมนุษย์ย่อมปรากฏแก่เทวดาทั้งหลายเหมือนซากศพ ท่านกลับไปเถิด คิลานุปถากของเรามี ท้าวสักกะกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แม้ข้าพระองค์ จะดำรงอยู่แสนไกล แต่ข้าพระองค์มาด้วยกลิ่นศีลของพระองค์ แล้วนำภาชนะบางคนหนักของพระพุทธองค์ทูลไว้บนเศียร นำไปโดยมิให้ผู้ใดถูกต้อง ดุจถือภาชนะของหอมไปฉะนั้น ท้าวสักกะเทวราชปฏิบัติต่อพระพุทธองค์เช่นนี้ จนทรงพระสำราญแล้วจึงเสด็จกลับสู่เทวโลก ภิกษุทั้งหลายพากันสรรเสริญท้าวสักกะที่ทรงละทิพยสมบัติมาอุปถากพระบรมศาสดา หลังจากพระผู้มีพระภาคเจ้าหายประชวรแล้วไม่นาน เสด็จออกจากวิหารไปประทับนั่งบนอาสนะที่ปูไว้ด้านหลังพระวิหาร พระอานนท์ เข้าไปเฝ้าถวายบังคม แล้วนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ ได้เห็นพระองค์ทรงพระสำราญ ได้เห็นความอดทนของพระองค์แล้ว ข้าพระองค์ก็เบาใจ แต่แม้กระนั้น กายของข้าพระองค์ประดุจหนักอึ้ง ทิศทั้งหลายก็ไม่ปรากฏ ธรรมทั้งหลายก็ยังมิแจ่มแจ้ง แต่ข้าพระองค์ก็ยังเบาใจว่า ตราบใดที่พระองค์ยังทรงปรารภภิกษุสงฆ์ และมีพระดำรัสอย่างใดอย่างหนึ่ง ตราบนั้นพระองค์จักยังไม่เสด็จดับขันธปรินิพพาน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุสงฆ์ยังหวังอะไรในเราตถาคตอีก ธรรมที่ตถาคตแสดงแล้ว ได้ทำมิให้มีใน มิให้มีนอก ไม่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้น อานนท์ ตถาคต ยังจะปรารภภิกษุสงฆ์อีกคราวเดียว บัดนี้ เราตถาคตแก่เฒ่า ล่วงกาลผ่านวัยมาถึงแปดสิบปี เกวียนเก่าคร่ำคร่ายังใช้งานอยู่ได้ด้วยการซ่อมแซมด้วยไม้ไผ่ชั้นใด กายของตถาคต ยังดำเนินไปได้เหมือนการซ่อมแซมด้วยไม้ไผ่ชั้นนั้น อานนท์ เพราะฉะนั้นพวกเธอ จงมีตนเป็นเกาะมีตนเป็นสรณะ มีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นสรณะอยู่เถิด อานนท์ ภิกษุผู้มีตนเป็นเกาะมีตนเป็นสรณะผู้มีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นสรณะ ไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะ ด้วยการพิจารณาสติปัฏฐานสี่คือ เป็นผู้มีความเพียร มีสติ มีสัมปชัญญะหมั่นพิจารณากายเวทนาจิตและธรรม เพื่อกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ในการบัดนี้ก็ดี ในการที่เราตถาคตล่วงลับไปแล้วก็ดี ภิกษุใด ที่เป็นผู้ใคร่ ในการศึกษาสติปัฏฐานสี่เหล่านี้ ภิกษุนั้น จักเป็นผู้ประเสริฐสุด